กะมื้อเที่ยงของเด็กน้อยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ปูก็สิเฮ็ด สปาเกตตี คาโบนาร่าให้เด็กน้อยสปาเกตตีใส่ ก็สิมี เบคอนแล้วก็แฮม แล้วผักก็สิเป็นแล้วก็สิมีพวกกระเทียมสับหอมสับ นี่ค่ะ ภูมิน้องเอาอะไรไปเล่นลูกอ้วนอ้วนเอ้ยเก็บ กับสปาเกตตีนี่ แม่ปูก็ต้มไว้เรียบร้อยละ ต้มไว้แล้วก็ คลุกเนยไว้ เอาเก็บไว้ที่เดิมสิลูก แล้วก็ เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดดีดอกค่ะเดี๋ยวก็เนี่ยป่วนอยู่เนี่ยก็สิแม่อยู่ไสก็สิเฝ้าแม่อยู่หั่น ตาลูกนั่ง12ได้อย่างนี้นะ อันอื่นเท่ากับผัดเบคอนลงไปก่อน เบคอนกับกระเทียมลงไปก่อนให้จะได้หอมๆ เมนูนี้น่ะ เด็กน้อยมักกินยามใดก็บ่เบื่อ ภูมิภูมิ น้องพันต้า เห็นบ่ ยุ่งสิล่ะเปิดตู้เปิดหยัง บ่แม่นสิอยู่ซื่อๆ ภูมิภูมิไปปิดประตูห้องนอนลูกเดี๋ยวกินอาหารมันเข้าไป ไปปิดประตูห้องนอนก่อนลูกไป เริ่มหอมขึ้นมาแล้ว บ่ต้องใส่น้ำมันลงไปอีกคันไผสิให้ลูกกินนี่บ่ต้องใส่น้ำมันหรือว่าเนยลงไปในกระทะแล้วนะคะเพราะว่ากันเวลาเรา ผัดเบคอนเดี๋ยวน้ำมันจากเบคอนมันก็จะออกมา พอจักหน่อยแล้วเราก็ หอมใหญ่สับนี่เราก็เอาลงไปผัดเลย สิได้กินมันสิได้บ่ฉุนรสชาติมันสิบ่ได้บ่เผ็ดไปสำหรับเด็กน้อยแน่ ใส่ลงไปหมดเลยแฮมกับผัดลงไปเลย บางเทื่อแต่ละมื้อเนี่ยก็คิดบ่ค่อยออกว่าสิเฮ็ดหยังให้เด็กน้อยกินดี บางเทื่อก็ต้องให้เด็กน้อยเสนอเองค่ะให้เด็กน้อยโหวตกันเสนอกันมาว่า เที่ยงนี้เธอสิกินหยัง แลงนี้พวกเธอสิกินหยัง คันแม่บ่มีไอเดียในหัว <laughs> ก็สิโยนความรับผิดชอบให้ลูกคิดออกมา <laughs> แต่ว่าแม่ปูโชคดีอย่างหนึ่งคือเด็กน้อยเฮือนนี่กินง่ายอยู่ง่าย กินหยังก็จะว่าง่ายก็ถึงเพชรจะเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยกินเนื้อสัตว์ แต่ก็อิหยังก็ได้ที่เป็นประมาณที่เป็นแบบแห้งๆข้าวเปล่าข้าวใส่ซีอิ๊วคลุกไข่แดง บางเทื่อแม่ปูซื้อปลาทูมาจั่งซี้แกะทอดทอดเหลืองๆแกะเนื้อขยำคลุกคือเฮ็ดปลาทูแมวเนี่ย แล้วก็แจกจ่ายป้อนกัน กินกันเด็กน้อยก็มักบางเทื่อก็ข้าวเหนียวจ้ำปลากระป๋องหรือจ้ำไข่แดง อย่างนี้นะคะ ข้าวหมูทอดข้าวหยังประมาณจั่งซี้น่ะ กินง่ายๆบ่ยากบ่จำเป็นต้องจะต้องกินแต่อาหารฝรั่งไอ้พุ่มนี่ ไอ้อ้วนนี่นะคะ เห็นอ้วนอย่างนี้นะคะ อ้วนชอบมากเลยคือตีนไก่ทอด ชอบแทะ อ้วนชอบแทะมาก เคยเห็นบ่ว่าฝรั่งน้อยตีนแทะตีนไก่ <laughs> เนี่ยผัดจนมันแห้งๆนี่ค่ะ ผัดให้แห้งๆอย่างเงี้ย อ่ะอ้วนมาละ ดูนะ มาละอ้วนมาละ ผัดแห้งๆเสร็จแล้วเฮากะเบคเฮาชิมเบิ่งก่อนลืมบอกไปอย่างหนึ่งคันจะเฮ็ดก็คือว่าเบคอนนี่ชิมนิดนึงนะค่ะ ชิมนิดนึงก่อนว่าเบคอนกับแฮมนี่มันหมักเค็มขนาดใดเพราะว่าเฮาจะได้ลงเกลือได้ถูก เครื่องปรุงเนี่ย ไม่มีอะไรเยอะเกลืออย่างเดียว ที่จะให้รสชาติแล้วก็อันนี้มันจะเป็นบ้านนี้เขาจะเอิ้นว่ามอดเกรเดคือประมาณวิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีมเริ่มแห้งละเริ่มแห้งละแม่ปูก็สิใส่ตัวนี้ลงไปกล่องหนึ่งเลยแล้วก็ใส่เกลือลงไป อย่าเพิ่งใส่หลายชิมจักหน่อยมันก่อนอย่ามันเค็มเพราะว่าเขาอาจจะกินรสจัดจะรสมีรสออกรสเค็มนิดหน่อยนึงแต่ว่าเด็กน้อยนี่บ่อยากให้กินเค็มหลายมันบ่ดี แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะพริกไทยยังไม่ได้เปิดเหรอไก่ใส่พริกไทยเด็กบ้านนี้กินพริกไทยใส่ลงไปเลย
Mamma, är det någon som kommer tror du?
Jag vet inte.
Jag sitter där istället. Titta på lite om det finns någon som. Christer! Vänta!
ตก
Pappa!
มื้อนี้วันพ่อสวีเดน พ่อมา <laughs> ปล่อยให้เขารับต้อนรับกันเอง พ่อลูกมากินกาแฟมาหยัง ฝากไปนิดนึงฝากบอกนิดนึงก็ได้สำหรับ หลายคนที่สงสัยมาถามหาพ่อเด็กน้อยแฟนไปไสโน่นนี่นั่น เคยมีค่ะ ชีวิตคู่เคยมีชีวิตคู่ แต่ณตอนนี้ก็คือชีวิตเดี่ยวถึงได้ใช้คำว่า single mom ถึงได้ใช้คำว่า single single ภาษาอังกฤษแปลว่าเดี่ยว ใส่หมดเลยเพื่อแม่ได้เหลือแม่จะได้กินน้ำ อเล็กซานเดอร์ อาร์เซน ทิต้าพอแท็บเล็ตสิ ทำไมทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่อันสวอล่าเลยนะ
Ja, jag är beredd.
Ja, är bilen där? Ja, är bilen där?
ยอฮอซักโอดีโอกดีโจยอกเยอะค่ะ
Ja, kom, kom. Axel, hej då. Ja.
Idag ska vi baka lussekatter. Idag ska vi baka lussekatter, pappa.
Det går bra.
Ja.
แต่ว่าพ่อของเด็กน้อยนี่ก็ไปมาหาสู่กัน คือ แยกทางกันบ่จำเป็นว่าเราจะต้องทะเลาะกันมองหน้ากันบ่ติดเสมอไปเรายังมีความเป็นหมู่กันได้ แต่ว่า สถานะของความเป็น ชีวิตคู่นี่ ถ้ามันเป็นไปบ่ได้แล้วเราก็บ่รั้ง คุยกันดีๆเปิดใจคุยกันว่าโอเค ฉันปรับเข้ามาส่ำนี้นะฉันย่างเข้ามาหาได้ส่ำนี้นะเธอปรับส่ำนี้โอเค มันบ่สมดุลกัน มันพยายามกันละต่างคนต่างพยายามแล้วเราก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าบ่แต่ว่า เรื่องลูกเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ที่ช่วยกันดูแลไม่มีการเกี่ยงกันนะคะ เพราะว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เรายังแต่สถานะความเป็นชีวิตคู่เรานี่เปลี่ยนไปแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่เรายังอยู่ ความเหนียวความข้นเนี่ยแม่ปูสิใส่ไข่แดงไข่นะคะไข่ลงไปผสมแต่ว่าเอาเฉพาะไข่แดง ถามว่าบ่ลำบากว่าบ่มีผัวคุ้มกะลาหัวเอาง่ายๆเว้าภาษาบ้านๆเฮาคันบ่มีผัวคุ้มกะลาหัว ลำบากบ่มันก็ลำบากเพียงแต่ว่า ถ้าเฮาอยู่ให้เป็น อยู่จุดยืนของเฮาอยู่ให้เป็นใช้ชีวิตให้เป็น เข้าใจว่าเจ้าของน่ะกำลังมีหน้าที่กำลังเฮ็ดหยังอยู่แค่นั้นก็พอแล้วค่ะและยอมรับในสิ่งที่มันเกิด ทุกสิ่งมันมีเกิดแล้วก็มีดับ พระพุทธองค์ท่านกล่าวไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกข์อยู่ที่ใจสุขอยู่ที่ใจอันใดที่เฮาสิเป็นทุกข์เฮาก็บ่ควรที่จะเอานำเข้ามาอันใดที่เป็นความสุขเฮาก็ พยายามสร้างสรรค์ให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดฝากข้อคิดไว้สำหรับคนที่คิดว่า ชีวิตครอบครัวบ่ประสบความสำเร็จชีวิตครอบครัวล้มเหลวหรือว่าเลิกกันหรือว่ามีปัญหากันจั่งซี้นะคะคิดแค่ว่า เฮาพอใจในสิ่งที่เฮามีอยู่พอใจในสิ่งที่เฮาได้รับ แล้วก็ รู้ตัวตนของตัวเองว่าเราคือใครทำอะไรอยู่แล้วเฮาสิรู้เส้นทาง ทางย่างที่เฮาจะย่างไปได้ ฝากไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว จัดการเด็กน้อยก่อนบัดที่นี่นะเสร็จละหน้าตาน่ากินมากเลยเดี๋ยวแม่ปูขยับให้เบิ่งไกลๆนะคะ โอ้ ดูสิคะหน้าตา ท่าทางแซ่บเวอร์อุ้ย อัน ว่าแล้วก็พาลูกกินข้าวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ